คเณศจตุรถี เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ที่บูชาพระพิฆเนศในวันแรม4ค่ำเดือน9และวันแรม4ค่ำเดือน10ของทุกปี เป็นวันเกิดของพระพิฆเนศโดยเชื่อกันว่าในช่วงเทศกาลนี้ พระองค์จะเสด็จมาสู่โลกมนุษย์ เพื่อประทานพรอันประเสริฐสูงสุดแก่ผู้ศรัทธาพระองค์ท่าน ในการประกอบพิธีคเณศจตุรถีที่บ้าน จะต้องมีการจัดเตรียมสถานที่และของที่จะมาประกอบพิธีให้เรียบร้อย โดยครั้งนี้อาจารย์เลือกจัดลานกลางแจ้ง เพื่อเปิดรับพลังงานอย่างเต็มที่ ในการประกอบพิธีเราสามารถนำองค์พระพิฆเนศที่บูชาอยู่แล้วมาประกอบพิธีได้ โดยทำความสะอาดองค์ท่านให้เรียบร้อยก่อน สามารถนำขึ้นโต๊ะพิธีได้ทุกองค์ทุกปาง แต่องค์ที่จะประกอบพิธีสงสนานต้องเป็นองค์ที่โดนน้ำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้องค์ท่านเสียหายภายหลังประกอบพิธี สำหรับของบูชา เตรียมเป็นดอกมะลิ กลีบกุหลาบ กลีบดาวเรือง สำหรับผสมน้ำสรงสนาน และพวงมาลัยดอกดาวเรือง กำยาน เทียนหอม แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ซึ่งตามความเชื่อไม่ได้มีข้อห้ามในการเลือกผลไม้ แต่มีข้อห้ามในการเลือกอาหารที่นำมาบูชา คือห้ามถวายของคาว และขนมหวานที่มีส่วนผสมของไข่อาจารย์เลือกเป็นขนมที่องค์ท่านโปรดปรานที่สุด คือขนมโมทกะและขนมลาดู สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการบูชาช่วงเทศกาลคเณศจตุรถี คือปัญจเมวา คืออาหาร5อย่างจากพืชหรือธัญพืช ตามตำราโบราณที่เชื่อว่าให้พลังงานและความอุดมสมบูรณ์แก่ชีวิต ประกอบด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อินทผลัม อัลมอนด์ ลูกเกด และน้ำตาลกรวด และปัญจอมฤต คือของเหลว5อย่างที่เหมาะสำหรับถวายแด่องค์เทพ ได้แก่นมวัว นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต เนยกีหรือเนยใส น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย หรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายละลายน้ำ หรือน้ำเชื่อมรสหวานก็ได้ พิธีของอาจารย์โบไพ่ทวาทศจะเริ่มจากการไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทาง จากนั้นอัญเชิญองค์พระพิฆเนศและครูบาอาจารย์มาประทับยังที่ประกอบพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอิมังอัคคีพาหูบุพผังอหังวันทาอาจาริยังสัพพไสยังวินาสันติสิทธิกริยะอปรปชาอิมัสมิงภวันตุเม ทุติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผังอหังวันทาอาจาริยังสัพพสายังวินาสันติสิทธิกริยาอปรปชาอิมัสมิงภวันตุเมตติยัมปิอิมังอัคคีพาหูบุพผังอหังวันทาอาจาริยังสัพพสายังวินาสันติสิทธิกริยาอปรปชาอิมัสมิงภวันตุเม ข้าพเจ้าขอ อำนาจแห่งคุณครูบาอาจารย์ ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ปู่ชูหง ปู่ฤาษีทั้ง108ตนอันมีปู่พรหมนารอดเป็นองค์ประธาน ขอได้โปรดเปิดทางกราบอัญเชิญองค์พระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมี ได้โปรดเสด็จมาประทับยังณลานพิธีคเณศจตุรถี ขอกระทำพิธีอาบน้ำสรงน้ำองค์พระพิฆเนศและกราบขอพร ขอท่านได้โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าและเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ขอองค์ครูบาอาจารย์ องค์ปู่ฤาษีนารอดได้โปรดเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
เริ่มทำพิธีสรงสนานองค์พระพิฆเนศด้วยปัญจอมฤตตาม ลำดับ
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया। ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
ॐ गणपतये नमो नमः। श्री
แล้วปิดท้ายด้วยน้ำสะอาดลอยดอกไม้ที่เตรียมไว้ในปริมาณมาก เพื่อให้มั่นใจว่าองค์ท่านจะสะอาดบริสุทธิ์หลังการประกอบพิธี
ॐ गं गणपतये नमो नमः।
หลังพิธีสรงสนานเช็ดทำความสะอาดองค์พระพิฆเนศทุกองค์ที่ร่วมพิธีอีกครั้ง
श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।
ก่อนนำกลับขึ้นหิ้งบูชา และทำการเจิมผงหริทรา
गणपति बप्पा मोरया।
เพื่อเสริมพลังให้กับองค์เทพ
नमो नमः। श्री नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
หลังการไหว้บูชาควรทำอารตีไฟหรือพิธีการถวายไฟเพื่อเปิดญาณศักดิ์สิทธิ์ให้เชื่อมต่อเรากับองค์ท่านได้ให้องค์ท่านได้สดับรับฟังคำสวดบูชาและคำขอพรของเราได้ชัดเจนรวมถึงขับไล่สิ่งอัปมงคลและอุปสรรคทั้งหลายให้หมดไป
अष्टविनायक
สิ่งสำคัญที่สุดในการจัดพิธีกรรมบูชาขององค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีคือจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์สวดขอพรท่านอย่างตั้งใจในทุกๆขั้นตอนเชื่อว่าท่านจะรับรู้ได้และประทานพรให้สำเร็จผลตามที่เราขอ
अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा
สามารถติดตามดูกิจกรรมสายมูหรือพิธีกรรมต่างๆของอาจารย์โบไพ่ทวาทศได้ที่ช่องอาจารย์โบไพ่ทวาทศจะมีกิจกรรมต่างๆที่สายมูไม่ควรพลาดมาให้ได้ชมเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ